สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบกันที่สถานีรถไฟธนบุรีนะ วันนี้เป็นวันแรกที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเดินขบวนรถชานเมืองนะครับผมเส้นทางธนบุรีนครปฐม เพื่อเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมตารางการเดินรถเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะต้องการเดินทางนะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่สถานีรถไฟธนบุรี นี่ก็ตารางนะที่สถานีธนบุรีนะครับผมสังเกตง่ายๆนะขบวนรถชานเมืองเนี่ยธนบุรีนครปฐมจะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะ สำหรับเที่ยวแรกเนี่ยก็เป็นขบวนหนึ่ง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  ออกจากธนบุรีตีสี่สี่สิบห้าแล้วก็ถึงนครปฐมเนี่ย ตีห้าห้าสิบห้านะ นี่ก็ มาให้ดูนะโดยภาพรวมเนาะ ก็จะมีหลายเที่ยวนะครับผม ไล่ตั้งแต่หนึ่ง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  อันนี้เป็นขาไปนะก็ดูเวลากันได้นะครับผม จนถึงเที่ยวสุดท้ายเนี่ยก็ทุ่มยี่สิบนะแล้วก็ถึงนครปฐมเนี่ย สองทุ่มยี่สิบห้า ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูเที่ยวกลับนะ สำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นเที่ยวกลับนะครับผมโดยเที่ยวแรกเนี่ยก็จะออกจากนครปฐมตีห้าแล้วก็ถึงธนบุรีหกโมงเช้านะ ก็จะใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็ไล่ดูเรื่อยๆนะผมก็จะถ่ายโดยรวมนะ ให้เพื่อนๆได้ดูเอานะใครต้องการเดินทางเที่ยวไหนก็มีตั้งแต่เช้าเนี่ยสายบ่ายจนถึงเย็นเลยนะครับผมค่ำเลยนะ เที่ยวสุดท้ายนะครับผมออกจากนครปฐม หนึ่งทุ่มตรงนะถึงธนบุรีสองทุ่มห้านาที ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าทั้งสายสีแดงแล้วก็สายสีน้ำเงินได้ สำหรับตอนนี้นะครับก็มีขบวนรถเข้ามาแล้วนะ ขบวนที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นขบวนรถที่วิ่งมาจากนครปฐมเข้าสถานีธนบุรี ก็จะเป็นรถดีเซลรางนะ น่าจะมีประมาณ สามสี่ ตู้นะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่า ค่อยๆเลี้ยวเข้ามาแล้วนะ ก็มีสามตู้นะ
ที่นี่สถานีธนบุรี ที่นี่สถานีธนบุรี ขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำมาในรถให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ
นี่รถก็ถึงปลายทางนะครับสถานีธนบุรี แล้วก็เดี๋ยวก็จะรอออกจากสถานีธนบุรีมุ่งหน้าไปนครปฐม นี่สำหรับทางด้านนี้เป็นรถดีเซลรางเอ็น
โดยสารจะลง
เค เอฟนะครับหนึ่งสองสองแปด
ขบวนรถชานเมือง หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เที่ยวเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ขึ้นบนขบวนรถไฟในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
นี่ครับก็มาดูป้ายนะ ป้ายด้านข้างตัวรถธนบุรีนครปฐม ก็ถือได้ว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะ สำหรับจุดที่ต่อรถไฟฟ้าได้เนี่ยก็จะมีสองจุดก็คือที่อยู่รถจรัญสนิทวงศ์นะต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน MRT นะครับผม แล้วก็สถานีตลิ่งชันต่อสายสีแดงได้นะ สำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นขบวนรถที่วิ่งจากธนบุรีนะไปนครปฐม ก็ได้ยินเสียงทางสถานีนะครับผมปล่อยขบวนรถ เนี่ยแล้วก็มาดูกันนะ วันแรกของการเปิดเดินรถชานเมืองธนบุรีนครปฐม ออกตัวมาอย่างสวยงามนะครับ รถดีเซลราง ค่อยๆเข้าโค้งมาอย่างสวยงามนะครับ เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสองแปด คันนำนะ นี่นะครับสามตู้ผ่านไป ส่วนคันท้ายก็เป็น เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสามหนึ่ง ติดหวีด เค สาม แอล เอ ด้วยนะ นะครับเมื่อออกจากสถานีธนบุรีแล้วเนี่ยก็จะเป็น ป้ายต่อไปนะครับคือที่อยู่รถจรัญสนิทวงศ์ซึ่งสามารถต่อรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินได้นะ ถัดจากที่อยู่รถจรัญสนิทวงศ์เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่รถบางละมาดแล้วก็จะเป็นสถานีชุมทางตลิ่งชันซึ่งต่อสายสีแดงไปบางซื่อได้นะครับผม โอเคก็มาบอกเล่ารายละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมนะพร้อมกับถ่ายบรรยากาศ นะเผื่อใครต้องการเป็นข้อมูลในการเดินทางนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นการอำนวยความสะดวก ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ